สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับครูปูนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาร่างภาพใบหน้าเพื่อจะระบายสีน้ำกันนะคะ ครูใช้ดินสอกด 4B นะคะ ทุกคนจะได้เห็นภาพชัดเจนนะคะ ให้เราลากช่วงดวงตาอันคมนะคะของนางแบบนะคะ จากนั้นก็เราลากรูปตาแล้วใช่ไหมคะ เราก็ลากช่วงลูกตาดำนะคะ ทุกครั้งเราก็จะใช้เส้นนะคะ พยายามลากเส้นให้มั่นใจเลยนะคะ ฝึกลากเส้นนะคะ นี่นะคะครูก็จะกะระยะนะคะ ส่วนหัวคิ้วนะคะ ติดกับตาเลยนะคะ แยกออกห่างนะคะ วิธีกะระยะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงโหนกคิ้วออกมานะคะ เห็นไหมคะ การร่างภาพแบบไม่มีโครงร่างนะคะ เราจะใช้สายตากะระยะห่างให้แม่นยำเลยนะคะ จากนั้นเราก็มาใส่ช่วงนี้นะคะ ก็คล้ายกับการที่เราจะวาดขาวดำนะคะ แต่เราก็ลงเบาๆไว้นะคะ เพราะว่าเราจะระบายด้วยสีน้ำนะคะ ครูก็จะลงเส้นให้เข้มขึ้นมานะคะช่วงนี้ก็มาติดกับหัวตาเลยนะคะ นี่นะคะลักษณะของสันจมูกนะคะ สันจมูกนะคะ ช่วงโครงคิ้วเราก็ใส่เส้นคิ้วนะคะ ร่างภาพไว้นะคะ วิธีการร่างภาพแบบง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนสามารถที่จะฝึกฝนกันได้เลยนะคะ วาดตามที่ครูปูแนะนำนะคะ ทุกคนก็จะได้วาดได้แบบง่ายขึ้นนะคะ นี่นะคะ ใส่ขนตาแล้วก็ร่างช่วงขอบตาไว้นะคะ ขอบตา นี่ก็เป็นลูกตาดำนะคะ ดูตำแหน่งด้วยนะคะ ห่างจากหัวตาประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ห่างจากหางตาประมาณเท่าไหร่นะคะ กะระยะไปเรื่อยๆเลยนะคะ ทุกส่วนนะคะ เวลาที่เราวาดรูปเนี่ย ก็ให้เราช่างสังเกตนะคะ แล้วก็กะระยะนะคะ ครูปูก็จะอธิบายให้ละเอียดที่สุดนะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้เข้าใจนะคะว่าเราจะวาดยังไงนะคะ จากนั้นเราก็แรงเงาช่วงสันจมูกนะคะ สันจมูกให้เราลากความยาวของสันจมูกลงมาก็ได้นะคะ ตรงนี้กะระยะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงเบ้าตาล่างนะคะ จากนั้นก็ กะระยะช่วงความห่างจากหัวคิ้วนะคะ มาแล้วก็ ร่างช่วง สันจมูกนะคะ เดี๋ยวนะคะ เราจะ กะตรงนี้นะคะให้กว้างขึ้นมานิดนึงนะคะ นี่นะคะ กะช่วง สันจมูกนะคะ พอเราได้สันจมูกก็กะ แสงเงาสันจมูกนะคะ เราก็กะระยะช่วงหัวตานะคะ ช่วงหัวตานะคะ ให้ เท่ากับข้างนี้นะคะ จากนั้นก็ ลากรูปตาเลยนะคะ ลากรูปตา นะคะ ยากไหมคะ วิธีการร่างนะคะ การที่เรากล้าที่จะลากเส้นก็ทำให้เราวาดเป็นไวขึ้นนะคะ เรา นี่นะคะ วิธีการร่างภาพ ครูปูก็จะมาวาดให้ดูนะคะ การที่เราจะวาดเส้นได้สวยนะคะ มันอยู่ที่การฝึกฝนนะคะ ทำ สม่ำเสมอ นะคะ ไม่ค่อยจะห่างกระดาษดินสอเท่าไหร่นะคะ หยิบมา อยู่ใกล้ตัวเสมอเลยนะคะ หยิบมาฝึกได้นะคะ แบบง่ายๆนะคะ ให้ทุกคนแบบ ฝึกเส้นนะคะ อย่างมั่นใจนะคะ ลากไปเลยนะคะ กะระยะด้วยสายตาไปนะคะ นี่นะคะ เป็นการที่ทำให้เราลากเส้นได้อย่างมั่นใจนะคะ ต่อไปก็มาใส่ช่วง คิ้วนะคะ โครงคิ้ว ช่วง จุดสูงสุดของคิ้วนะคะ อยู่ตรงตำแหน่งนี้พอดีเลยนะคะ ขอบตาเห็นไหมคะ ครูจะใช้เกณฑ์หลักเกณฑ์นะคะ กะไปด้วยเลย เพราะว่าเราไม่มีโครงร่างดังนั้น แต่ละส่วนเราก็ต้องใช้หลักเกณฑ์ของเราเองนะคะ ในการกะระยะเพื่อให้เราวาดออกมาได้เหมือนที่สุดเลยนะคะ ดังนั้นไม่ต้อง ตกใจไปนะคะว่า วาดไม่มีโครงร่างเราจะวาดยาก ไปอะไรแบบนี้นะคะ ครูก็จะพยายามไกด์ไลน์นะคะ วิธีการวาดให้ง่ายที่สุด ให้ทุกคนได้สามารถร่างภาพนะคะ แบบ สบายๆเลยนะคะ เราลากลงมานะคะ กล้าหาญที่จะลากสันจมูกลงมานะคะ ตรงนี้นะคะ เราใช้ ดินสอนะคะ ลากเส้นขอบตาล่างนะคะ จากนั้นก็ลากเส้นขนตานะคะ ด้านนี้ก็จะมีขนตาด้วยนะคะ ขนตา ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นตานะคะ นี่นะคะครูปูก็เลือกใบหน้าแบบคมเข้มมานะคะ วันนี้ให้ทุกคนได้ เห็นกันชัดเจนนะคะ นี้เราก็วาดปีกจมูกนะคะ อยู่ตรงกับตำแหน่งหัวตานะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ความกว้างของปีกจมูกถ้าเราสังเกตนะคะ แต่ก็ไม่เสมอไปนะคะ บางคนก็ปีกจมูกกว้างเลยหัวตาไปก็ได้นะคะ ไม่มี หลักเกณฑ์ตายตัวนะคะ อยู่ที่การสังเกต ของเรานะคะ กะระยะของเรานะคะ จากนั้นก็ นะคะ แรงเงา ช่วงสันจมูกนะคะ วิธีการร่างภาพแบบง่ายๆนะคะ ให้ทุกคนได้ ฝึกกันนะคะ มาเป็น แรงบันดาลใจนะคะ ในการวาดรูปให้กับทุกคนนะคะ ครูปูก็จะมาวาดปลายจมูกก่อนนะคะ ก่อนที่ เราจะมาลากเส้นกรอบหน้ากันนะคะ ใจร้อนนะคะ ใจร้อนอยากลากเส้นตรงนี้ก่อนนะคะ จริงๆเราก็ต้องใส่ เครื่องหน้าให้ครบก่อนนะคะ ทุกครั้งนะคะ ตาจมูก ตาคิ้วจมูกปากนะคะ เราก็ใส่ให้ ครบก่อนนะคะ จากนั้นเราค่อยมาใส่รูปหน้านะคะ จะได้ลงตัว ง่ายขึ้นนะคะ แต่ ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าจะผิดเพี้ยนไปหน่อยก็ตรงความยาวของจมูกนี่แหละค่ะ จะกะ อาจจะผิดเพี้ยนไปนิดนึงนะคะ ส่วนใหญ่ หรือว่าการดูจากในกล้องนะคะ เวลากล้องแบบ ลาดลงมาก็จะทำให้ดู ยาวไปด้วยนะคะ อันนี้แต่ว่าเวลาพอเราไปดูข้างนอกก็โอเคนะคะ สัดส่วนก็ได้ ส่วนดีนะคะ นี่ดูเหมือนจมูกจะยาวไปไหม ในกล้องนะคะ ต่อไปเรามาดูช่วง มุมปากกันนะคะ มุมปาก มุมปากอยู่ประมาณไหนเอ่ย ตรงลูกตาแววตาพอดีเลยนะคะ ตรงช่วงแววตาพอดีนะคะ วันนี้ร่างภาพแบบ ง่ายๆสบายๆกันนะคะ ทุกคนฝึกร่างภาพนะคะ นี่นะคะใส่ เส้นช่วงขอบปากล่างนะคะ ริมฝีปากล่างนะคะ ตอนนี้เราก็มากะระยะห่าง ได้เลยนะคะ ช่วงคางก็เหมือนกันนะคะ เราก็จะกะระยะห่างช่วงคาง นี่นะคะ กะระยะ ช่วงคาง ยาวประมาณไหนนะคะ ต่อไปตำแหน่งของปกเสื้อนะคะ อยู่ตรงไหนคะ ปกเสื้ออยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่สูงกว่ามุมปากนิดนึงก็ลากเส้นเห็นไหมคะ วิธีการ วาดแบบไม่ตีสเกลไม่มีโครงร่าง ครูปูก็จะ guideline วิธีการ ฝึก กะระยะนะคะ แต่ละส่วนนะคะ ให้ทุกคนได้ มีความเข้าใจนะคะว่าเราจะต้องใช้หลักเกณฑ์นะคะ จาก ที่เราวาดมาก่อนแล้วนะคะ แบบ ตา เราก็ใช้กะจมูกลงมานะคะ ใช่ไหมคะ เราก็ค่อยๆเรียนรู้นะคะ วิธีการวาดแบบ อิสระนะคะ ต่อไปก็ตรงนี้ก็จะเป็นซิปใช่ไหมคะ แล้วก็สเก็ต ร่างไว้นะคะ จากนั้นก็ลากเส้นลงมาเลยนะคะ เป็น ปกเสื้อแล้วมาช่วงไหล่นะคะ ช่วงไหล่ประมาณนี้นะคะ ต่อไปกะระยะช่วงผมลงมานะคะ ล่างช่วงผมลงมานะคะ ตรงนี้ก็ช่วงปาก โค้งนิดนึงนะคะ อมยิ้มหน่อยๆนะคะ ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกด้วยนะคะทุกคน เวลาวาดภาพคนทุกครั้งนะคะ พยายามถ่ายทอดออกมาให้ได้ให้ผู้ชม คนดูนะคะ สามารถรับรู้ได้นะคะ ถึงอารมณ์ความรู้สึกของภาพที่เราต้องการสื่อสารนะคะ นี่ก็ ครูปูก็กะไปในตัวเลยนะคะ จากนั้นโอ้โห เรามาดูกันว่าติ่งหูนะคะ สูงกว่าปลายจมูกมากเลยนะคะ นี่นะคะ ไม่มีกฎตายตัวนะคะ ครูปูก็จะร่างภาพ กะระยะช่วงขมับด้วยนะคะ ช่วงขมับนะคะ ห่างจาก หางคิ้วประมาณเท่าไหร่นะคะ จากนั้นตรงนี้ก็ลากช่วง หน้าผากขึ้นไปเลยนะคะ โค้งหน้าผากขึ้นไป จากนั้นก็ลากคอนะคะ คอก็ออกมาประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ลงมานะคะ จากนั้นก็มาร่างช่วงหูกันนะคะ ช่วงหู ร่างภาพสำหรับวาดสีน้ำนะคะ ถ้าเราลากชำนาญ แล้วก็กล้าที่จะลากเส้นนะคะ เราก็สามารถที่จะ วาดได้อย่างรวดเร็วเลย รวดเร็วทันใจเลยนะคะ นี่นะคะก็จะมา ต่อไปก็ช่วงนี้ก็จะเป็นกระดูก ไหปลาร้านะคะ กระดูกคอนะคะ ค่อยๆฝึกนะคะ รู้สึกว่าช่วง ใบหน้าตรงนี้นะคะ จะแคบไปนะคะครูก็จะใส่ นะคะ เห็นไหมคะ เราดูโดยรวมอีกหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ลากเส้นมา ก็จะประมาณนี้แหละนะคะ แล้วก็ใส่ช่วงหน้าผากนะคะ ช่วงหน้าผาก ก็จะกะขึ้นไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ เราก็ลากมาบรรจบกับเส้นนี้พอดี ใช่ไหมคะ ผม แล้วก็ ดูลักษณะ เส้นผม เป็นยังไงนะคะ ทิศทางของผมนะคะ นี่ก็เป็นการ ลาก ร่างภาพใบหน้านะคะ ร่างภาพใบหน้า เพื่อที่เราจะระบายสีน้ำกันนะคะ ตรงนี้ก็กะระยะ ลงมานะคะ ช่วง อุ๊ย ขออภัยค่ะ ช่วง นี้นะคะ ลากมา ลบเส้นนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็มาระบาย ขออภัยค่ะ <laughs> มาร่างภาพนะคะ ยังไม่ได้ระบายนะคะ เดี๋ยวเรามาระบายกันคลิปถัดไปนะคะ ระบายสีน้ำคลิปถัดไปนะคะ ลองไปฝึกร่างภาพกันดูนะคะ ถ้าใครชอบวาดใบหน้าคนนะคะ วาดตาจมูก ตาคิ้วจมูกปากให้เสร็จนะคะ มาใส่โครงหน้านะคะ ก็จะง่ายขึ้นนะคะ ในการที่เราจะร่างภาพแบบ ไม่มีโครงร่างนะคะ ไม่ติดสเกลนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ครูปุ๊กก็มา แบ่งปันนะคะ ในการวาดร่างภาพประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ เดี๋ยวเรามาระบายสีน้ำกันนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะคะ ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ อย่าลืมออกกำลังกายด้วยนะคะ <laughs> ค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะ